สบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับข้าพเจ้าอีกเนาะก็คือที่มาแต่งหน้าใบหงเหียนเนาะทุกคนเคสี่แต่งลุคนี้เลยเนาะไตเบิ้งกันที่หน้าสดเลยจ้าสบายดีเนาะมื้อนี้มาพบกับหน้าสดของข้าพเจ้าอีกเลยเนาะคือมื้อนี้หน้าสดจากสีกะน่นอนเนาะว่าต้องมาแต่งหน้า มาเ <gave> ริ <biography. S 1> ่มกันเลยเนาะทุกคนขั no ้นตอนทำอีทเารจะใส่น้ำตกตัวนี้เนาะ s าแต่งพิดประกานได้ก็ขอโทษอนะเืมันเป็นนแบบน้อเยวเนาะทุกคนเบิ่งเลย แล้วไปใ้ะไีเนาะาขั้นตอนต้องไปเนยเนาะเขาก็จะใช้ดีดแตงโมเนาะ i have you be behind มาข้างล่างไปเนาะสําหรับมาถามแบงค์เนะปกติเฮาจะาแป้งกรีเนาะทุกคนแป้งดีๆตัวนี้ะแป้งคุณเนะแต่ว่าวันี้เฮาจะมาลองกัแป้งนีเด๋ยวนี้นะมันจะต่างกัเพราะว่าเฮาซื้อมาแต่ว่าเฮาบ่ทายมันเนะมนแดงบึนแว่นนะเคเรื่องที่มาลองถามเรื่องมันตัวๆ មិនជំនូនមូនหมดแล้วទៅងូបោះអាប់សែ

โอดูจมูกโอเคเนาะต่อไปเราก็จะมาทารี่แลนที่ผมจะที่จะเก้าเนี่ยเริ่มเลยต่อตาจี้มาทุกคนวันนี้จะมาทางปาร์กเนาะ คนในกล้องมันจะแบบแดงหนึ่งเนาะแต่ว่าตัวจริงมันได้แดงนะคะทุกคนทุกคนดูนะได้แลนละเนาะมันนี่แบบเข้าตัวไป นะนือปัดวใช่ว่าเป็นคนบมมีคิ้วนะทุกคนใช่ว่ามันมืปัดคิวโอ้ทุกคน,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 กค,นคือเขาไปเติมิปมาเนะทุกคนคือมันแบบบแดงเนาะแต่ใน,นกล้องมันจะแดงหนนะีเนาะแต่จริงบัได้แดงนะ ไม่เนาะไม่ต้องมีเงินเยอะนนอ่างนี้ต้องไปจดตาที่ไหนนะ เนาะได้เสร็จแล้วโอเคตอนนี้ก็เข้าตัวไปให้สุดนักเรียนกันเนาะบ๊ายฉันแทนทุกคนอันนี้ก็คือล่างใจค่นนาไปนุ่งสุดมาแล้วเนาะนี่เนาะจะเป็นเขาจะนุ่งเสื้อกส้นนุมน่มเนาะเขาก็สิไปโรงเรียนแล้วเนาะถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เขาเนี่ยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะเ,เด้อบ๊ายบาย